สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกบวกนกเป็นนกนกด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปการสอนลงสี แต่อันนี้จะเป็นการสอนลงสีเกี่ยวกับพวกสีเหล็กนะครับผมอันนี้เราก็ เป็นผมจะสอนลงสีเป็นแบบถุงมือที่ไม่ใช่ชุดเกาะเหล็กที่เป็นช่วงมือนะครับผมที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้แบบหลากหลายนะครับผมอันดับแรกสีที่เราควรใช้เป็นสีพื้นเนี่ยคือสีขาวเทานะเบอร์600นะครับผมแล้วก็สีเฉดตัวที่2นะครับผมเฉดที่2ในการตามเก็บเนี่ยตัวนี้มันเบอร์อะไรเบอร์605นะครับผม แล้วก็จะมี สี ตัวที่3นะครับผมตัวที่3เนี่ยผมใช้เป็น ที่ไม่ใช่ ใช้เป็น603แล้วก็607นะครับผม ถ้า จริงๆตามลำดับเลขเนี่ยมัน เราก็ให้กำหนดว่ามันเป็นสีแท่งอะไรแต่ถ้าคือตามเฉดสีแล้วเนี่ยมันต้องไล่แบบนี้ไง ก็คือถามว่าทำไมมันมีถึง4นะครับผม4สีเพราะว่ามันมีจุดที่โดนแสงเยอะนะครับสำหรับเหล็กนะ แล้วก็จุดที่มันโดนแสงเขาเรียกว่าโดนแสงมากนะครับผมเพราะฉะนั้น จุดที่โดนแสงน้อยเนี่ยมันก็จะมีสีที่เข้มขึ้นนะครับผมออกไปทางเหล็กเหล็กเนี่ยมันก็มีหลายเฉดสีมากๆเลยนะผมนะฮะเพราะนั้นวันนี้เราก็เอาแค่เป็นเลือกแบบเป็นแบบชุดเกาะละกันอย่างที่เราเข้าใจนะครับผมก็จะเป็นเหล็กนะครับผมไม่ได้ขึ้นสนิมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราใช้อะไรลงบ้างนะครับผม จากที่เพื่อนๆนะครับผมลงสีพื้นเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยเราจะใช้เฉดสีตัวที่2นะเบอร์605นะครับเป็นการไล่เฉดสีหรือการเก็บรายละเอียดในชั้นที่2นะครับผมทีนี้เราจะต้อง ทำมือเบาๆด้วยนะครับผมทำมือเบาๆแล้วก็เก็บ เดี๋ยวมันจะมีแสงที่ผมจะต้องอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับผม แสงเงาที่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือ จุด ตรงนี้ของตรงนี้นะครับผม เมื่อเวลาที่แสงน่ะ มาตกกระทบตรงนี้จนเป็นสีขาวแล้วมันมีแสงที่ มันมาทั้งฝั่งนี้ ด้วยแล้วฝั่งนี้ด้วยนะครับผมและตรงนี้โดนแสงเยอะจนขาวนะครับผมแสงที่ เขาเรียกว่าอะไรแสงที่มันจะมาฝั่งนี้แล้วก็มาฝั่งนี้ครับผมแล้วแสงมันมาฝั่งนี้ด้วยแล้วมันมาฝั่งโดนตรงนี้ด้วยเพราะนั้นแสงเส้นไอแสงที่อยู่ตรงนี้เนี่ย แสงเงาจะเป็นแบบนี้นะครับพอเวลาแสงเงามาสองฝั่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็โดนแสงเหมือนกันแต่ตรงนี้โดนเยอะกว่านะครับผมตรงนั้นก็ปล่อยขาวไปนะครับ เพราะนั้นแสงจะเป็นอย่างนี้ผมก็จะลงน้ำหนักอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเมื่อแสงมันเป็นอย่างนี้นะครับผมมันก็จะมีแสงที่มาจากฝั่งทางนี้นะครับแต่มันอาจจะมาไม่มากเท่าไหร่นะครับผม เราก็จะทำแสงตรงนี้ให้เป็นตรงนี้ด้วยเพราะว่าแสงมาตรงนี้และฝั่งนี้ก็มาด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะนั้นเราก็จะทำแสงเงาที่เป็นน้ำหนักตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะครับผม ทีนี้มันจะมีจุดที่เป็นขอบของเหล็กที่เราจะว่องเว้นไว้เพราะว่าแสงมันต้องตกกระทบตรงจุดนั้นเป็นจุดแรกนะครับผม ก็คือ ขอบของเหล็กตัวนี้นะครับผมก็จะเว้นแบบนี้ เว้นแบบนี้นะ นี่ ก็คือเราจะเว้นตรงนี้ด้วยแล้วก็จะเว้นขอบตรงที่โดนแสงนะครับผมเป็น เส้นขาวๆนะครับผม คือเส้นตรงนั้นนะแสงจะตกกระทบโดนด้วยนะครับมันเลยออกมาเป็นอย่างนั้น คือเป็นจุดที่โดนแสงเป็นที่แรกครับ มันจะ ออกมาเป็นอย่างนี้ นี่นะครับเห็นไหมเราจะเห็นเส้นเล็กๆที่เป็นสี ขาวๆตรงนี้นะครับผมมันเป็น จุดที่โดนแสงนะครับผมก็คือ ขอบของเหล็กตรงนั้นนะครับผม และจุดตรงนี้มันโดนแสงนะครับ เราก็จะใช้ เทคนิคเหมือนตรงนี้นะเนี่ย ลงตรงนี้ด้วยนะครับ แบบนี้ ผิดอันนี้ครับตรงนี้ แล้วก็ใส่น้ำหนักตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ นะ ส่วนตรงนี้เราก็พอแล้วเราจะลงเน้นตรงนี้ให้เข้มนิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงมาโดนตรงนี้ด้วยแล้วก็แสงมาตรงนี้ด้วยและตรงนี้เป็นจุดที่โดนแสงเยอะเมื่อแสงมันมาทั้งฝั่งนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ตรงนี้จะเป็นจุดที่มีแสง เข้มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแต่ผมไม่ได้อธิบายเรื่องแสงนะครับผมให้อย่างชัดเจนเพราะนั้นมันก็อาจจะงงนิดนึงผมไม่ได้ทำคลิปแยกนะครับผมเพราะถ้าเกิดอธิบายเรื่องเกี่ยวกับแสงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ เราก็จะลง ทั้งสองฝั่งเลย เห็นไหมครับ ทำแบบเดียวกันทั้งสองฝั่งนะครับผม และเพื่อนๆก็จะเห็นจุด ที่เราเว้นแบบนี้ หลายหลายจุดเขาเรียกว่าเป็นรายละเอียดเรื่องแสงนะครับผม มันก็จะทำให้งานออกมาสวยงามด้วยนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ เขาเรียกว่าทำแบบนี้เพื่อเก็บรายละเอียดนะผมเก็บรายละเอียดของแสงเนี่ย ทั้งอันนี้นะครับผมอันนี้ด้วยนะครับผม แสงมันโดนตรงนี้นะผมถ้าเป็นอันเนี้ยก็จะเป็น ตรงเส้นเนี้ย มันจะโดนแสงก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราลงเงาเราจะลงตรงเนี้ยเข้มสักหน่อยหนึ่งนะครับผม นะแต่ว่าไม่เข้มจนเกินไปเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเหล็กที่นูนขึ้นมานะมันก็จะ โดนแสงค่อนข้างมากนิดนึงนะครับผม เราก็ต้องไล่น้ำหนักให้ดีด้วยนะผมตามแสงตัวนี้ด้วยนะแล้วก็ตามแสงที่มันนูนด้วยนะครับ เพราะนั้น เราต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงแล้วก็ใช้มือเบาๆด้วยนะครับผมค่อยๆทำไปนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม โอเคเราก็จะทำแบบนี้ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอันบน อันนี้ส่วนอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องอธิบายแยกออกไปเพราะว่ามันมีแสงที่ ทึบกว่าเดิมนะผมมีแสงที่ทึบกว่าเดิมนะโอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ แสงตรงนี้นะครับผมเนี่ยนะครับเนี่ย คือแสงฝั่งนี้มันมาตกกระทบตรงตัวนี้ น้อยนะครับผมเพราะนั้น ตรงนี้จะเข้มหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะแสงมันมาสองทางพอมันตกกระทบฝั่งนี้น้อยแต่มาฝั่งนี้มากตรงนี้จะขาวนะครับเพราะมันเป็นเนินสันมือ ตรงนี้ นะตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันก็จะ แสงมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้จะเข้มหน่อยแล้วพอมาใกล้ถึงแสงมันก็จะจางๆออกมาหน่อยนึงนะครับผม นะครับแล้วก็แสงมันมาจากทางข้างบนใช่ไหมมันตกมานี้อย่างนี้แล้วมันโดนตรงนี้เพราะนั้นตรงนี้จะมีเงาตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเงา นะครับผมแล้วเราก็ ใช้ทักษะของการทำแสงตรงนี้ เราจะใช้ทำเกี่ยวกับตัวที่มันเป็นเนินเป็นวงกลมหรือเป็น อะไรที่แบบว่าแสงมันมาสองทางนะครับผม2หรือ3ทางอะไรประมาณนี้นะครับผม มันก็จะใช้ได้แล้วเอาไปปรับใช้ได้นะครับผมเราก็จะทำแบบเนี้ย เกี่ยวกับร่องมือเกี่ยวกับสันมืออย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนิ้วโป้งให้เพิ่มเติมเพราะว่าแสงมันจะมา3ทางนะครับผม ส่วนนิ้วโป้งนะครับผมจะอธิบายแสงอย่างคร่าวๆให้เพื่อนๆทำเพื่อนๆฟังโอเคครับผม ก็คือแสงนะถ้ามันตกกระทบตรงนี้เยอะมากก็คือตรงนี้ก็จะเป็น สีขาวนะครับผมสีขาว แล้วถ้าแสงมันมาตกกระทบฝั่งนี้น้อยกว่าฝั่งนี้หน่อยหนึ่งตรงนี้ก็จะ ออกขาวนิดนึงนะครับผมแล้วก็ แสงมันมาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็จะออกดำนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้น ตรงจุดที่เข้มก็คือจุดนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะ เมื่อแสงมันมา3ทางนะครับผมเพราะนั้นการลงแสงเนี่ย มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็คือ แสงมาจุดนี้แสงลงตรงนี้เยอะเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะปล่อยขาวนะครับผม แสงมาตรงนี้น้อยกว่าตรงนี้นิดหน่อยตรงนี้ก็จะขาวนิดหน่อยนึงแล้วก็เราจะลงตรงนี้เป็นสี เหมือนกันครับก็คือสีดำลงมาจากกว่าตรงนี้อีกนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะสี ของมันก็จะเข้มไม่มากนะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเป็นตรงนี้แสงมันจะมา ฝั่งนี้ด้วยนะครับผมเพราะนั้นจุดที่เข้มก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะ แสงก็จะโดนน้อยหน่อยมันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้น เราก็จะเอาเทคนิคนี้มาใช้ กับข้อนิ้วข้ออื่นที่โดนแสงแบบนี้หรือว่า งานชนิดอื่นด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้น มันก็ยังมีอีก แบบหนึ่งก็คือแสงที่มันมาสองทางแต่ว่ามาไม่เยอะเดี๋ยวมันจะเป็นของตัวนี้นะครับผม นะแล้วก็เดี๋ยว เราจะใช้เทคนิคเนี้ย ใช้ร่วมกับตรงข้อนิ้วนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าบางทีมันก็มีแสงที่ตกกระทบจนขาวแสงที่ดำและแสงที่อ่อนแบบนี้นะครับผมเอามาปรับใช้ได้นะครับผม ส่วน ตรงจุดนี้นะครับผม เราจะใช้สีเฉดที่2นะครับในเบอร์605นะครับผมใน เป็นตัวเนี้ยเป็นสีพื้นแทนนะครับผมเพราะนั้นเราก็จะใช้สีตัวตามเก็บเนี่ยเป็นตัวเบอร์ ใช่นะ นะเป็นเบอร์ เดี๋ยวนะมัน เบอร์1เอ้ยไม่ใช่607นะครับผม607และ603นะครับผม เป็นตัวไล่เฉดสีนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวนี้เป็นสีพื้นนะครับผมเพราะว่า ผมกำหนดให้ ตรงนี้มันโดนแสงน้อยนะครับผมเพราะนั้น มันก็จะทึบนิดนึงแล้วก็จะใช้สี ตัวนี้เป็นตัวสีพื้นนะครับผมเพราะนั้นผมก็จะลงสีพื้น แบบ โดยใช้สีเฉดที่2ในการ ไล่ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะกำหนดให้แสงนะมันเข้ามาทางนี้ นะครับผมตรงนี้ผมจะเว้นตรงนี้เนี่ย ให้มันเป็นออกเขาเรียกว่าโดนแสง มากที่สุดนะครับผมก็ไม่ถึงขั้นขาวนะครับผมตาม เขาเรียกว่าตามจุดของแสงที่มันโดนถ้าตรงนี้มันทึบหน่อยนะครับผมตรงอื่นก็จะต้องเข้มกว่าตรงจุดนี้นะครับผม ผมก็จะเว้นตรงนี้ไว้นะครับผม แล้วก็ไล่ ตรงนี้ขึ้นมา แบบนี้นะครับไล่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  ไล่ขึ้นมานะครับเป็นสีพื้นนะครับผม พอเราไล่ตรงนี้เป็นสีพื้นแล้วเดี๋ยวเราจะใช้สองสีนี้เนี่ยมาไล่ เฉดสีในการเก็บอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะใช้หลักการคล้ายๆกับ ตัวนี้นะครับผม มันคล้ายกับตรงนี้ว่าตรงนี้จะมาแค่2แสงนะครับผมคือตัวตรงนี้มากตรงนี้น้อยเพราะนั้น ถ้าเราลบตัวนี้ออกนะครับผมเราก็จะเห็นแค่มันมาตัวนี้เป็นตรงนี้และตัวนี้ เป็นตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบนั้นนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยครับผม จะใช้สีเทาเบอร์603นะครับผมจาก สี เบอร์605นะครับเป็นสีพื้นแล้วเราใช้เบอร์603เป็นตัวไล่เก็บแสงเงานะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยผมจะใช้ในเบอร์607เป็นตัวไล่แสงเงาเพิ่มขึ้นอีก นะครับผม ก็จะไล่ตามเดิมเลยแต่อันนี้เราจะไล่ไม่ถึงขั้นเยอะจนทั่วนะครับผมเราจะไล่เฉพาะตรงจุดที่คิดว่าแสงมันโดนน้อยที่สุดนะครับ ต่อไป เป็น ไอ้ตรงที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไอ้ปุ่มตรงนี้มันเหมือนเป็นข้อต่อระหว่างตรงข้อนิ้วนะครับผม มันจะมีความโค้งมน นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงมันก็จะมาอยู่ประมาณ3ทางนะครับผมที่จะกำหนดไว้จริงๆมันมาได้มากกว่านั้นอีกนะครับผม เรากำหนดให้มันมาสัก3ทางแล้วกันเนาะ จุดที่มาจากข้างบนเราจะปล่อยให้มันเป็นโดนขาวนะครับคือตรงนี้จะโดนขาวนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ทำตรงนี้เป็นจุดตรงนี้มาร์กไว้เป็นจุดกึ่งกลางนะครับผม เราจะใช้วิธีการเก็บแสงเงาด้วยเฉดที่3ในเบอร์607นะครับผม ก็คือก็เป็นแสงเงาที่เราได้ลงเริ่มต้นไว้อย่างเช่น จุดนี้นะครับผมเนี่ย เราก็จะเพิ่มความชัดหรือความเข้มของแสงเงา เข้าไปนะครับโดยใช้สีตัวที่3ในการไล่เก็บรายละเอียดของแสงหรือการเล่น เข้าไปให้มันดูชัดเจนมากขึ้นนะครับผม เราก็จะไล่ ให้ทั่วทุกอันเลยที่เราเล่นได้ทำจนเกินๆเอาไว้นะครับผม นะนี่นะครับผมเราก็จะใช้วิธีนี้ นะครับผมและจบตอนท้ายในการเก็บแสงเงาโดยการหรือเก็บเส้นเพิ่มอีกทีหนึ่งเราก็จะใช้เป็น สีดำนะครับผมเพิ่มความเนียนหรือความไอเนี่ย ความเนียนนุ่มนวล ก็จะใช้สีขาวในการไล่นะครับผมหรือใช้ สีพื้นที่เป็นตัวนี้ไล่ก็ได้นะครับผมเพื่อจะ ที่จะไม่ให้แสงเงาบางตัวที่โดนสีขาวซอฟต์ลงเราจะใช้สีตัวนี้ก็ได้หรือจะใช้สีขาวก็ได้นะครับ เราก็จะทำการ ใช้วิธีนี้ ในการไล่แสงเงาไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ทั่วนะครับผมตรงจุดไหนที่เรา จะใส่เพิ่มไปนะผมก็จะใช้ แสงเงาเฉดสุดท้ายนะครับผม ในการไล่นะครับผมแต่ส่วนตรงนี้ เราจะใช้แสงเงาเฉดสุดท้าย คือสีดำนะครับในการไล่ให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะใช้สีดำในการเก็บแสงเงา เก็บเงาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราเก็บแสงเงาด้วยสีพื้นนะครับผม ก็คือที่ผมใช้ สีพื้นเพราะว่าถ้าเราใช้สีขาวนะครับผม สีขาวจะทำให้มันดูซอฟต์ลงเพราะว่ามันเป็นสีที่ ค่อนข้างไปในโทนดำนะครับผมมันก็เลยจะทำให้ มันดูซอฟต์ลงนะครับแต่เราสามารถใช้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราใช้สีขาวในการเก็บแสงให้มันเนียนเนี่ย เราจะต้องตามเก็บซ้ำอีกทีหนึ่งสำหรับแสงที่มันซอฟต์ลงไปนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะดูเนียนตาขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับผม จะดูนุ่มนวลนะครับ คือเราใช้ สีพื้นในการไล่ได้นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ เขาใช้กันนะครับผม เพื่อเพิ่มความเนียนแล้วก็ มันจะไม่ค่อยลบ สีอื่นที่มันดูเขาเรียกว่า ให้มันดูเด่นอยู่แล้ว แต่ให้มันซอฟต์ลงแล้วเราต้องมาเก็บใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนั้น ไอตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ นำมาใช้ได้ดีมากนะครับผม โดยการที่เราใช้สีพื้นตามเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่ลงใช้แทนสีขาวนะครับ ตัวนี้ใช้ดีมาก